ในการทำสัญญาหรือเอกสารสำคัญต่างๆทางกฎหมาย จะมีเรื่องหนึ่งคือเรื่องของการติดอากรแสตมป์ วันนี้ผมจะมาคุยกับพวกเราเรื่องนี้ครับว่าเราจะติดอากรอย่างไร ติดเท่าไหร่ ซื้ออากรได้ที่ไหน มีวิธีขีดค่าอย่างไร และหากเราไม่ติดให้ถูกต้องจะมีผลอย่างไร อย่าลืมนะครับ เอกสารทางกฎหมายเป็นเอกสารที่สำคัญนะ ถ้าเราพลาดเรื่องเล็กๆ แค่นี้นะครับ อาจจะส่งผลใหญ่ถึงความไม่สมบูรณ์ของเอกสารได้ วันนี้ทนายอภิวัฒน์มาให้ความรู้กับพวกเราเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวผมจะไล่เรียงให้ฟังทีละเรื่องเลยนะครับ
การติดอากรแสตมป์ติดแบบนี้ นี่คือตราสารที่เรากำลังจะติดอากรนะ เราก็ ติดแสตมป์ให้ตรงตามอัตรา ของ อากรแสตมป์ของ สรรพากร หลังจากเราติดแล้ว เราต้องขีดค่าอากรให้ถูกต้อง ขีดค่าทำแบบนี้ หากขีดอากรเสร็จ ไม้บรรทัดวางเลย เรียบร้อย การขีดค่าคือการป้องกันไม่ให้เอาอากรไปใช้ใหม่ได้
เราจะติดอากรแสตมป์เท่าไหร่ กรมสรรพากรได้มีบัญชีอัตราอากรแสตมป์ อยู่ในเว็บไซต์กรมสรรพากร ผมจะเอาลิงก์ไว้ในคำอธิบาย ตราสารอะไรบ้างต้องติด ติดเท่าไหร่กี่บาท ใครเป็นผู้ติด แล้วก็ใครเป็นผู้ขีดค่า เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างมาให้ดู 2 ตัวอย่างนะ ขั้นแรกเข้าเว็บไซต์นี้เลยนะครับ ผมเอาลิงก์ไว้ในคำอธิบายแล้วนะ ตัวอย่างที่เราใช้บ่อยๆนะครับ คือ การกู้ยืมเงินนะครับ สัญญาเงินกู้เห็นไหม 2,000 บาทติด 1 บาทนะครับ 2,000 บาทติด 1 บาทนะ แล้วก็ผู้ให้กู้เป็นผู้ติดอากร แล้วก็ขีดค่าโดยผู้กู้นะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ใช้กันบ่อยคือหนังสือมอบอำนาจ หนังสือมอบอำนาจถ้าให้บุคคลเดียวหรือหลายคนกระทำการครั้งเดียวก็คือติด 10 บาท หรือมอบอำนาจให้บุคคลเดียวหรือหลายคนร่วมกันกระทำการมากกว่าครั้งเดียวติด 30 บาท ผู้มอบเป็นผู้ติด ผู้รับมอบเป็นผู้ขีดค่า จะเป็นอย่างนี้นะครับ ติดให้ถูกนะครับ ติดเกินได้แต่อย่าติดให้ขาด หลายคนเห็นว่าเป็นแสตมป์เลยคิดว่าไปซื้อที่ไปรษณีย์ได้ อากรแสตมป์ไม่มีขายที่ไปรษณีย์นะ เป็นคนละแบบกับแสตมป์ที่ติดจดหมาย อากรแสตมป์ขายที่สำนักงานสรรพากรนะครับ ไปที่สำนักงานสรรพากรได้ทุกที่เลย บางครั้งร้านหนังสือหรือร้านขายเครื่องเขียนก็ขายอากรแสตมป์ด้วย แต่อย่าใช้อากรผิดอันนะครับ ดูให้ดีนะอันไหนคือสแตมป์ติดจดหมายอันไหนคือสแตมป์ติดตราสารอากรแสตมป์เป็นเรื่องสรรพากรแต่การพิมพ์สแตมป์พิมพ์มาจากโรงพิมพ์เดียวกันกับโรงพิมพ์ธนบัตรเลย เราจะเห็นว่าข้างล่างขอบข้างล่างจะมีสี่เหลี่ยมที่เป็น QR code เดี๋ยวผมจะยิง QR code ให้ดูนะว่าเขามีไว้ทำไม
รู้หรือไม่ตรงอากรแสตมป์ มันจะมีรหัส QR code แบบนี้ เราสามารถ เอามือถือเรามายิง QR code ได้ จะบอกว่าอากรแสตมป์นี้ผลิตเมื่อไหร่อย่างไร เดี๋ยวทำให้ดู เห็นไหมครับ ขึ้นมาแล้วว่าผลิตเมื่อไหร่วันที่เท่าไหร่ ใช้ทำอะไร ตอนนี้สมัยก่อนตรงนี้จะเป็นสัญลักษณ์วงกลม แล้วก็เป็นสัญลักษณ์ต่างๆ เพื่อจะบอกว่าตราสารฉบับที่เราติดอากรนี้ติดล่าช้าหรือไม่ แต่นี่ทันสมัยแล้วนะมี QR code สามารถดูได้เลยว่าติดอากร ขณะทำตราสารหรือไม่ หรือติดอากรย้อนหลัง เพื่อสรรพากรจะได้คิดค่าปรับ
จากบัญชีอัตราอากรแสตมป์เราจะเห็นว่าบางครั้ง ตราสารที่ต้องติดอากรจำนวนมากๆเป็นพันบาท ถ้าซื้อสแตมป์มาติดทีละดวงอาจจะติดไม่ได้เพราะว่ามันไม่มีที่ติด ดังนั้นนะครับจะมีเอกสารฉบับหนึ่งเรียกว่าอส.4 นะครับ ไปทำคำร้องขอติดอากรแสตมป์ที่สำนักงานสรรพากรได้นะครับแต่ต้องเป็นสำนักงานสรรพากรท้องที่ที่ทำสัญญานะ ไปทำคำร้องนะครับขอติดอส.4 เขาจะเป็นคล้ายๆกับใบเสร็จนะครับติดเข้าไปในหลังตราสารของเราเลยว่าเสียอากรแล้วอย่างถูกต้องถ้าไม่ติดอากรหรือติดอากรแสตมป์ไม่ครบจะเกิดอะไรขึ้น ในกฎหมายได้บอกว่าเอกสารต้องติดอากรแสตมป์ให้ถูกต้อง มีคำพิพากษานะครับของศาลฎีกาที่ 4574/2561 วางหลักไว้ว่า แม้จะติดอากรแสตมป์ครบถ้วน แต่ไม่ได้ขีดค่าอากรย่อมถือว่าสัญญาเงินกู้ดังกล่าวไม่ปิดอากรไม่อาจรับฟังเป็นพยานหลักฐานในคดีแพ่งได้ อย่าลืมติดอากรให้ครบและขีดค่าทุกครั้งด้วยอย่าลืมนะอย่าสลับกันอย่าเอาอากรแสตมป์ไปติดจดหมายและอย่าเอาแสตมป์ของจดหมาย มาติดอากรแสตมป์นะครับแสตมป์ติดจดหมายจะมีลักษณะไม่เหมือนอากรแสตมป์นะครับ อย่าสลับกันอย่าลืมนะ ขอบคุณทุกท่านมากสำหรับการติดตามรับฟังคลิปของเราในครั้งนี้นะครับดีใจมากๆเลยที่มีโอกาสได้มาให้ความรู้กับพวกเรา หากมีอะไรสงสัยติดต่อทนายอภิวัฒน์ได้ตามเบอร์โทรศัพท์ที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับผมจะให้เบอร์โทรศัพท์ไว้ในคำอธิบาย ติดตามเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ คอมเมนต์ของท่านไลค์ของท่านเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของพวกเราได้อย่างดีเลยขอบคุณมากครับ